เนี่ยพอคลายนี่มาปั๊บน่ะ เห็นไหม
ผ่านไปนะฮะ อ่ะเป็นสเต็ปเป็นจังหวะกันไป
ตัวนี้ตัวนี้เราเราต้องการให้มันสูง
เอาช่วงนี้ขออนุญาตจัดจังหวะซันตาน่ากันนะ เพลงนี้แกะมาให้โดยตรงนะฮะต้องแกะให้โดยตรงของเพลงนี้นะฮะรักเพราะรอยยิ้มนะใครที่รู้ตัวยิ้มสวยนะ ช่วงหน้าหน่อย <laughs> ครับผม จังหวะโซน เดี๋ยวจัดให้เนาะ
เวลาเราแพน
จัดให้ไปหนึ่งรอบแล้วนะแต่เดี๋ยวจัดให้อีกรอบหนึ่งเนาะนะครับช่วงนี้ก็จัดให้รักเพราะรอยยิ้มใครที่ยิ้มสวยรับเอาเพลงนี้ไปกันแล้วกัน
มันจะนิ่ม
บาสโลโอเคนะฮะ เอาพี่น้องลาลีว่าไงยังอยู่เนาะ จันทบุรียังอยู่โอเคนะครับ